ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม จนตอนนี้เรามีผู้ติดตามถึง สองแสนเก้าพัน Subscribe แล้วนะครับนะ มาดูนะครับ ดาวพระอังคารกันนิดนึง นะ ดาวพระอังคารเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะ เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินรายได้กระแสเงินสดนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษเราจะเรียกว่าปัตตนินะที่แปลว่าคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับ โอเคนะครับ ในช่วงของนะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดไม่มีปัญหานะครับหนึ่งถึงสิบเจ็ดดีนะก็ประมาณสองอาทิตย์นิดๆนะดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับยังไปสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะครับเรื่องเงินเงินทองทองอะไรยังไงยังราบรื่นยังคล่องมือยังสะดวกอยู่นู่นนี่นั่นนะยังค้าขายดีทำงานทำการอะไรก็นะก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้มีช่องทางในการหาเงินต่างๆอันนี้ถือว่าดีงามนะครับรวมทั้งอีกภพเรือนหนึ่งปัตตนิ ปัตตนิลาภะก็มีคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเข้ามาเยอะแยะนะถ้าเป็นคนโสดก็เป็นช่วงที่กระหนุงกระหนิงมีคนมาแอบรักแอบชอบ นะครับมีคนมาเปย์มีคนมาจ่ายให้อ่าก็ได้นะเพราะปัตตนิลาภะเนี่ยให้นึกเลยว่าอะไรที่ได้จากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีของเราในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีนะแต่ถ้าเกิดเป็นทักษะที่เสียเนี่ยเราก็มีเกณฑ์ ที่จะเสียให้กับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ต้องดูด้วยว่าในพื้นดวงเราเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับให้คุณให้โทษนะแต่หลักๆตามภพเรือนแล้วเนี่ยถือว่าให้คุณนะครับแต่ความสุขเราก็มาได้แค่ชั่วคู่ชั่วยามนะหลังจากย้ายราศีไปอันนี้มันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วนะตอนที่อยู่ในราศีสิงห์ยังดีอยู่นะครับนะ หนึ่งถึงสิบเอ็ดเนี่ยเข้ามหัทโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นี่ถือว่าดีงามนะครับสิบสองถึงสิบเจ็ดเนี่ยจะหาเงินหาทองต้องมีการวางแผนหน่อยเพราะฤกษ์นี้เป็นฤกษ์โจโลฤกษ์ฉลาดนะครับจุดที่ให้คุณก็จะเป็นในวันที่เจ็ดนะครับจนถึงที่วันที่สิบเอ็ดนะครับเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองทำช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะแต่งานเลี้ยงก็มีอันเลิกรากันนะครับหลังจากที่ท่านยกย้ายราศีเข้ามาในราศีกัน นะครับ เข้ามาสถิต นะครับในวันที่สิบแปดจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีเสวยโจโลเลิกเลิกต่อสู้แข่งขัน นะครับ อันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะอันนี้มีปัญหาแล้วนะเขาเรียกว่าการเงินวินาศ คำว่าการเงินวินาศก็คือ นึกสภาพ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเสียเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องรถลาเรื่องหน้าที่การงานเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่ นะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแพ้ทางคู่สัญญาด้วยนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งปัตตนิ วินาศนะครับคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญามีนัยยะซ่อนเร้นถ้าเราพลาดท่าเสียทีก็มีเกณฑ์นะครับที่จะถูกหลอกนะครับทำให้เสียเงินเสียทองนะในเรื่องของความรักช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยจับได้นะครับว่าคนที่เราเพิ่งคบหมาดๆเนี่ยเขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะครับเขาอาจจะมีนู่นนี่นั่นเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าสารภาพนะครับเรื่องที่ไม่ดีนะถ้าจะคบกันนะไม่ใช่แบบเรื่องที่มันใหญ่โตมากนะก็เคลียร์กันได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเรื่องลักซ้อนซ่อนเงื่อนมีลูกมีเต้ามีอะไรกันโอ้โหอันนี้เรา เขาเรียกยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกันพอสมควรแหละนะเวลาปัตตานีวินาศเนี่ยเขาเรียกว่าคู่สัญญาหรือคู่รักหรือคู่ครองนำความลำบากอึดอัดใจนะครับนะให้เรา ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้เรามีปัญหาบางคนก็นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคดีความเกี่ยวเรื่องอะไรเงี้ยนะครับค่อนข้างจะยุ่งนะ นะอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับแล้วถ้าเกิดไทยมีดาวที่ตั้งรับนะไม่ค่อยจะดีดาวเจริญอริมรณะวินาการกินีตั้งรับอันเนี้ยนะจะยุ่งยุ่งพอสมควรนะครับก็เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับและจุดที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยจะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะจะเข้านวังพิษเป็นช่วงที่เราต้องเลี่ยงการปะทะทั้งปวง นะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะเราจะมีโอกาสที่จะพลาดท่าเสียทีได้เนาะยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดนะอันเนี้ยระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะเอาละต่อไป